ทำนายฝันหากชายหรือหญิงท่านใดที่ฝันในลักษณะแบบนี้นั้นฝันเห็นรถเบรกแตกซึ่งถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในความเป็นจริงนั้นบอกได้เลยว่าอันตรายมากๆและหลายๆคนคงสงสัยว่าถ้าหากฝันในลักษณะแบบนี้นั้นมีการทำนายฝันไว้ว่าอย่างไรวันนี้เรามีทำนายด้านความรักคนโสดคนที่คุณแอบชอบมักมีคนมารุมจีบมากมายถึงคราวของคุณแล้วที่ต้องลงแข่งทำคะแนนเพราะมีโอกาสสมหวังสูงมากๆคนมีคู่คุณจะได้รับข่าวจากผู้หวังดีเกี่ยวกับหวานใจของคุณที่แอบไปโปรยเสน่ห์ไปทั่วปัญหาของความรักจะเกิดจากปัญหาทางอารมณ์ของคุณเองถ้าควบคุมอารมณ์ได้ชีวิตคู่ก็จะราบรื่นดีทำนายด้านการงานการงานในช่วงนี้สำหรับคนที่ทำธุรกิจด้านการให้เครดิตจะเกิดมีปัญหาผิดนัดการจ่ายหรือมีโอกาสถูกฉ้อโกงได้ธุรกิจต้องอาศัยผู้ใหญ่คอยให้คำปรึกษาดูแลจึงจะไปได้ดีทำนายด้านการเงินในช่วงนี้มีแต่เรื่องเสียเงินแต่เป็นการเสียเงินให้คนอื่นๆแต่คุณจะได้รับความสุขใจกลับมาในการช่วยเหลือนั้นๆตีเลขเด็ดเลขนำโชคจากการทำนายฝันเลขเด็ดฝันว่ารถเบรคไม่อยู่เลขสองหลักศูนย์เก้า ศูนย์หก เลขสามหลักหกหนึ่งหนึ่ง สามหนึ่งแปด ศูนย์สองศูนย์